ครับสวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ คุณครูชื่อคุณครูมะห์ดี มามะนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ นักเรียนชั้นป .4 นะครับ หลังจากที่เราได้เรียน แบบ on hand ไปแล้วนะครับ ได้ทำใบงานกันแล้ววันนี้เรามาปรับเปลี่ยน เรียนแบบ on demand กันบ้างนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มเนื้อหากันเลยนะครับนักเรียนมาเรียนรู้เนื้อหากันนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายเนื้อหาให้ฟังนะครับ นะครับ เนื้อหาที่1นะครับ การตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของมนุษย์ในดินแดนไทยนะครับ ดินแดนไทยทั่วทุกภูมิภาค เคยมีผู้คนอาศัย มาตั้งแต่สมัยหินเก่าครับ มนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้ร่วมกันตั้ง หลักแหล่งถาวร เมื่อเข้าสู่สมัยหินใหม่ และมีการพัฒนาการต่อเนื่องมา ชุมชนโบราณบางแห่งมีหลักฐานว่า เติบโตเป็นเมืองและเจริญเป็นแคว้น เมื่อเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ปัจจัยที่ทำให้ชุมชนเหล่านี้มีพัฒนาการคือ มีทำเลที่ตั้งที่ดี มีทรัพยากร มีการติดต่อกับภายนอก ทำให้รับวัฒนธรรมที่ มีความเจริญเข้ามาปรับใช้ นะครับ หนึ่งนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ทางภูมิศาสตร์ นะครับเพราะการดำรงชีวิตของคนในอดีตขึ้นอยู่กับธรรมชาติเป็นหลัก โดยมนุษย์สมัยหินดำรงชีวิตด้วยการเก็บ หาของป่าล่าสัตว์มาเป็นอาหาร จึงมีชีวิตอยู่ อย่างเร่ร่อนไปตามป่าเขา ซึ่ง เป็นแหล่งอาหาร และ อาศัยอยู่ตามถ้ำตามเผิงผา ซึ่งอยู่ใน ที่สูงเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่านะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมีภาพสไลด์นะครับนักเรียนดูในภาพสไลด์ด้วยนะครับ มี จากการค้นพบ ภาพเขียนสีนะครับ พบที่ผาแต้มจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ เป็นภาพสีที่พบตามผนังถ้ำนะครับ ของคนยุคสมัยก่อนนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> มนุษย์รู้จักการนำพันธุ์ ข้าว ป่ามาเพาะปลูก นำสัตว์ป่ามาเลี้ยงเพื่อใช้แรงงานเพื่อใช้ ในการเป็นอาหารและเป็นสัตว์เลี้ยง นะครับ การตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งทำให้มนุษย์ มีการพัฒนาในด้าน ชีวิตความเป็นอยู่ นะครับ จึงสร้างสรรค์ผลงานต่างๆเช่น ทำเครื่องปั้นดินเผาไว้ใช้งาน นะครับเครื่องปั้นดินเผานะครับดูสไลด์ได้เลยนะครับ สมัยก่อนนะครับเครื่องปั้นดินเผาเป็นยังไงนะครับทำอาวุธไว้ล่าสัตว์ การทอผ้าไว้ใช้ นะครับ นะครับนอกจากนี้นะครับ ในภาพก็ยังพบเครื่องมือเหล็กในรูปแบบต่างๆนะครับ พบที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นะครับเมื่อได้ผลผลิต ก็นำไปแลกเปลี่ยนกับชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง ชุมชนที่อยู่ ในบริเวณที่อุดมสมบูรณ์ ก็มีความมั่นคงขึ้นและพัฒนาเป็นบ้านเมือง และตั้งเป็นชุมชน อยู่ริมน้ำก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มนุษย์ ให้มนุษย์และชุมชนนะครับ ที่อยู่ใกล้น้ำนั้นมีการพัฒนาการมากกว่าชุมชนที่อยู่ห่างไกล จากแหล่งน้ำนะครับ เพราะมีความอุดมสมบูรณ์กว่า และติดต่อกับชุมชนอื่น สะดวก โดยเฉพาะติดต่อค้าขาย นะครับกับชุมชนภายนอกเช่นติดต่อค้าขายกับชุมชนพื้นเมืองอื่นๆติดต่อ ค้าขายกับพ่อค้าต่างชาติ ชุมชนพื้นเมืองได้มีการแลกเปลี่ยนค้าขายกับพ่อค้าต่างแดน และรับวัฒนธรรมบาง อย่างมาเช่น ความเชื่อทางศาสนา การเขียน นะครับรูปแบบการปกครอง รูปแบบการปกครอง ที่มีกษัตริย์ทรงเป็นผู้นำซึ่งได้รับ มาจาก อินเดียมอญเขมรโบราณ นะครับ ทำให้หลายชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยพัฒนาเป็นเมืองใหญ่ขึ้นและเป็นแคว้นที่มีกษัตริย์ผู้ปกครอง นะครับ หัวข้อที่2ต่อนะครับ การตั้งหลักแหล่งของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยนะครับ หลักฐาน การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ พบกระจายอยู่ทั่ว ทุกภูมิภาคในดินแดนไทย แสดงให้เห็นว่าดินแดนไทยทุกภูมิภาคมีมนุษย์อาศัยอยู่ มานานหลายพันปีและอยู่ต่อเนื่องกันมา โดยตลอด บางชุมชน พัฒนาการเป็นบ้านเมือง มนุษย์ที่ตั้งถิ่นฐานในช่วงเวลาต่างๆได้ สั่งสมความเจริญซึ่งส่งผลต่อ พัฒนาการไทยสมัยต่อมา นะครับ 2.1 นะครับแหล่งชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในดินแดนไทยนะครับ ชุมชนสมัยหินเก่า มนุษย์ในสมัยหินเก่า อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเล็กๆไม่มีการตั้งหลักแหล่งที่แน่นอนแต่อาศัยอยู่ตามถ้ำเพิงผาใช้หินเป็นเครื่องมือ นะครับ หลักฐานของมนุษย์สมัยหินเก่าพบอยู่ทั่วไปเลยนะครับทุกภูมิภาค นะครับภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้นะครับ ตัวอย่างหลักฐานนะครับของมนุษย์สมัยหินเก่านะครับ เช่นนะครับดูในสไลด์เลยนะครับภาพครับเครื่องมือหิน หินกระเทาะนะครับ เครื่องมือหินเหล่านี้นะครับ ใช้หินเป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์ ใช้ แกะสลักทำบ้าน หรือว่าไปขุดดินนะครับ เป็น สมัยก่อนไม่มีเหล็กยังไม่มีเหล็กนะครับมนุษย์ก็เลยคิดค้นใช้หินนะครับใช้วัตถุที่แข็งนะครับ ในการใช้งานต่างๆนะครับ นะครับ และยังพบโครงกระดูกของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ที่พบที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับดูในภาพนะครับ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ต่อไปนะครับชุมชนสมัยหินใหม่นะครับมนุษย์ในสมัยหินใหม่เริ่มรู้จักตั้งบ้านเรือนอยู่ตามริมน้ำ ที่น้ำท่วมไม่ถึงหรือใกล้เชิงเขา รู้จักการเลี้ยงสัตว์เพาะปลูกทอผ้า พิธีกรรมทางศาสนา เช่นฝังศพนะครับ ทำพิธีการทางศาสนานะครับ เครื่องใช้เครื่องประดับ ลงไปด้วยนะครับ มีเครื่องมือหินที่ได้ขัดจนคมมีการ ทำเครื่องประดับต่างๆเช่น กำไลตุ่มหู เครื่องปั้นดินเผา ที่มีลายสีนะครับเครื่องปั้นดินเผาที่มีลายสีนะครับ ดูในรูปนะครับ มีรูปร่างต่างๆและวาดภาพตามผนังถ้ำตัวอย่างหลักฐาน ของมนุษย์สมัยหินใหม่นะครับ เช่นนะครับ เช่นนะครับเบ็ดตก ปลานะครับ ที่ทำจากกระดูกสัตว์ ขวานหิน นะครับขวานหิน ที่พบจังหวัดชลบุรีนะครับ ดูจากภาพนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ชุมชนสมัยสำริดนะครับ มนุษย์สมัยสำริดมีการพัฒนาการที่ต่อเนื่องจากสมัยหินใหม่ แต่มีความก้าวหน้าด้าน การนำโลหะ คือ สำริด มาทำเครื่องมือเครื่องใช้เช่นขวาน มีดหอก หม้อขัน กำไลเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างแหล่งชุมชนสำริดในดินแดนไทยเช่นนะครับ ปลอกแขนสำริดที่พบ จังหวัดอุดรธานีนะครับปลอกแขนนะครับ ดูในภาพได้เลยนะครับ นะครับ ชุมชนสมัยเหล็ก นะครับ เป็นชุมชนเกษตรขนาดใหญ่ เพราะการรู้จักนำเหล็กมาหลอมเป็นเครื่องใช้ ซึ่งมีความทนทาน ทำให้การหัก นั้นมัน เกิดการหักการชำรุดนั้นมันยากนะครับ มนุษย์ก็จะเอาเครื่องมือเหล็กเหล่านี้มาถางป่านะครับถางหญ้าถางป่า มาไว้ในการชำแหละเนื้อสัตว์นะครับ ถางหญ้าถางป่าเพื่อขยายพื้นที่เพาะปลูกให้ง่ายขึ้นและมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างชุมชนสมัยเหล็กในดินแดนไทยเช่นนะครับ ดูในรูปนะครับ มีด ที่ทำด้วยเหล็ก สมัยก่อนนะครับ ค้นพบที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ หลักฐานรูปประวัติศาสตร์เหล่านี้นะครับพบได้ทุกภาคนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกหรือภาคใต้ของ หัวข้อต่อไปนะครับ 2.2 ครับพัฒนาการของชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ หลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่พบใน ที่ต่างๆแสดงพัฒนาการของมนุษย์ในดินแดนไทยดังนี้นะครับ ชุมชนก่อนประวัติศาสตร์มีการพัฒนาต่อเนื่องกันเป็นระยะ นะครับ สมัยหินเก่ามนุษย์มีความ เป็นอยู่อย่างง่าย อยู่อย่างง่ายๆนะครับ ไม่ได้ตั้งถิ่นฐานที่อยู่ กันอย่างถาวรแต่อาศัยอยู่ตามถ้ำตามเพิงผา เลี้ยงชีพด้วยการเก็บของป่าล่าสัตว์ ใช้หินเป็นเครื่องมือ นะครับ เพื่อหาอาหารล่าสัตว์ สมัยหินใหม่จนถึงสมัยสำริดมนุษย์เริ่มรู้จักเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ มีการสร้างบ้าน ที่อยู่อาศัย และมีระเบียบแบบแผนในการใช้ชีวิตมากขึ้น เช่นมีพิธีกรรม ในการฝังศพ มีผู้นำชุมชน มีการนำใยพืชมาทอเป็นผ้า ทำลวดลายลงบนเครื่องปั้นดินเผา นะครับ ยกตัวอย่างหลักฐานที่ค้นพบนะครับ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ดูในรูปเลยนะครับ ลูกกลิ้งดินเผาแบบต่างๆที่เชื่อว่าจะใช้สำหรับทำลวดลาย บนผ้านะครับ เป็น ที่พบในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะครับขยายความนิดนึงนะครับชุมชนในแต่ละแห่งนะครับ มีพัฒนาการที่แตกต่างกันนะครับ จากหลักฐานที่ค้นพบแสดงว่าชุมชนแต่ละแห่งมีพัฒนาการที่ต่างกันเช่นชุมชนที่ใช้เครื่องมือเหล็ก นะครับมีพัฒนาการมากกว่าชุมชนที่ยังไม่ใช้เครื่องมือเหล็ก นะครับ หรือว่าชุมชนที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และมีการติดต่อกับชุมชนภายนอก นะครับ ดูในรูปภาพนะครับจากหลุมฝังศพที่ได้ขุดพบในแหล่งโบราณคดีแสดงให้เห็นว่าสมัย หลังมีโครง สมัย หลังนะครับมีโครงกระดูกมนุษย์ ฝังอยู่ จึงอาจจะเป็นไปได้ว่าแหล่งโบราณคดีหลายๆแห่ง มีความคล้ายคลึงกันและพบของ ที่มาจากต่างแดน นะครับพบของที่มาจากต่างแดนนะครับ เช่นเครื่องปั้นดินเผานะครับ และก็มีภาพนะครับ ค้นพบชิ้นส่วนของภาชนะสำริดนะครับ ที่ทำลวดลาย คล้ายเป็นใบหน้าหญิง นะครับ เป็นสำริดนะครับ แล้วก็มีต่างหูหิน ที่ค้นพบต่างหูหินในรูปนะครับที่ค้นพบจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นะครับ ชุมชนท้องถิ่นนะครับที่ได้รับความเจริญจากภายนอกและได้พัฒนาความก้าวหน้าต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ สิ่งของ อย่างในรูปเมื่อกี้นะครับครูให้ดูแล้วนะครับ เป็นภาชนะ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ที่พบในชุมชนบ้านดอนตาเพชรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแสดงให้เห็น ว่าชุมชนท้องถิ่น ได้รับ ความเชื่อทางศาสนาจากอินเดีย มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะครับ นะครับ ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวครูจะตั้งคำถามนะครับ ตั้งคำถามสัก2ข้อนะครับ นักเรียนลองเขียนแล้วก็ส่งมาให้ครูนะครับส่งในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับหรือว่าส่งเป็น ในไลน์ส่วนตัวครูก็ได้นะครับ เขียนในกระดาษ รายงานหรือว่าในกระดาษ A4 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบ ในการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ